นุ่น
หืม
เตรียมเอกสารประชุมให้หัวหน้าหรือยัง
เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก้อยแกเป็นอะไรอ่ะทำไมสีหน้าแกดูไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าแกเป็นโควิดอ่ะ
จะบ้าเหรอ ไม่ได้เป็น ฉันไปตรวจมาแล้วผลปกติดี
แล้วทำไมสีหน้าแกแย่อ่ะแล้วก็ไอด้วยนะเนี่ย
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
แกไหวแน่นะ
ไว้รีบไปกันเถอะหัวหน้ารอประชุมอยู่
อืมอืม นี่แกวันนี้ส้มตำปลาร้าที่แกชอบอ่ะฉันไม่เห็นแกแตะเลยนะ ปกติเนี่ยแกจะจกเอาจกเอาจนไม่เหลือเลยนะเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกไม่อยากกินอะไรเลยอ่ะ มันเจ็บคอไปหมด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะแก ตอนนี้ฉันรู้สึกปวดเมื่อยตัวไปทั้งตัวเลยอ่ะ ทั้งทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแก
เฮ้ย ทำไมแกตัวร้อนเงี้ย ฉันว่า แกไปหาหมอดีกว่านะ ไปเลยไปหาหมอเลยไปหาหมอก่อนเลยแกไป
นุ่ น แต่ฉันยังทำงานไม่เสร็จเลย
ไปเลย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 
นี่เดี๋ยวสินุ่น
เดี๋ยวอะไรล่ะรู้ตัวไหมว่าตัวแกเนี่ยร้อนมากเลยนะขนาดฉันจับด้วยมือเปล่าอ่ะฉันยังสะดุ้งเลยอ่ะ
ก็รู้ แต่ งานฉันยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
งานเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์ก็ได้แต่ว่าร่างกายเนี่ยมันรอไม่ไหวแล้วนะแกต้องรีบไปหาหมอด่วนเลยรู้ไหม เชื่อฉัน เรื่องงานน่ะเดี๋ยวฉันจัดการเองเข้าใจไหม
ก็ได้ งั้นฉันฝากด้วยนะแก
ได้จ้ะ ไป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 หาหมอก่อนเลย
หลังจากที่หมอได้ตรวจลำคอของคนไข้แล้วนะคะ หมอพบว่าคนไข้มีอาการคออักเสบ อาจจะเกิดจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่คนไข้ติดเชื้อไวรัสมาก็ได้ค่ะ
งั้นคุณหมอแนะนำวิธีการดูแลตัวเองให้ก้อยได้ไหมคะ
คนไข้สามารถรับประทานยาแก้ปวด หรือว่ายาแก้อักเสบได้เพื่อเป็นการบรรเทาอาการที่เกิดจากคออักเสบนะคะ แล้วก็ในระหว่างวันให้คนไข้บ้วนปากล้างลำคอด้วยน้ำเกลือ ดื่มน้ำให้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ให้คนไข้ค่ะทานอาหารที่มีรสอ่อน รวมไปถึงอีกหนึ่งวิธีที่หมอจะแนะนำนะคะ คนไข้สามารถใช้เครื่องทำความชื้นในอากาศ อันนี้ก็จะช่วยได้อีกทางนึงค่ะ
แล้วกรณีที่ไม่มีเจ้าเครื่องนี้ล่ะคะ เราสามารถใช้วิธีอื่นช่วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คนไข้จะหาตัวช่วยเช่นสเปรย์พ่นคอที่มีสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เพื่อบรรเทาอาการระคายเคืองคอเจ็บคอได้ค่ะ นี่ดีนะคะ คนไข้ที่คนไข้ไม่มีภาวะแทรกซ้อน
ภาวะแทรกซ้อนเหรอคะ
ค่ะ ภาวะคออักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นตามมาได้ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมค่ะ
แล้วแบบนี้ก้อยพอจะมีวิธีป้องกันเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คนไข้แค่ล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อค่ะ โดยเฉพาะก่อนที่คนไข้จะรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าหลังจากที่อาจจะไปสัมผัสเชื้อมาเช่น ไอ จาม สั่งน้ำมูกเงี้ยค่ะ
แล้วกรณีที่คนในบ้านติดเชื้อนี้ด้วยล่ะคะ เราจะดูแลรักษายังไงคะ
เราควรแยกภาชนะในการใช้ดื่มใช้กิน แยกใช้ระหว่างผู้ป่วยกับคนปกติให้อย่างชัดเจน สำหรับภาชนะที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็ควรล้างด้วยน้ำร้อน หรือว่าน้ำยาล้างจานให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ
ก้อยขอบคุณคุณหมอมากนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆ งั้นก้อยขอตัวกลับก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นุ่น
เอ้าก้อยหายดีแล้วเหรอทำไมถึงรีบมาทำงานอ่ะ
ดีขึ้นแล้วจ้ะ ไม่มีไข้แล้วก็ไม่เจ็บคอ พอดีหมอเขาฉีดยาให้อ่ะ ดีขึ้นเยอะเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันรีบมาทำงานไม่อยากหยุดหลายวันน่ะ เกรงใจเจ้านายแล้วก็เกรงใจแกด้วย
อืมไม่ต้องเกรงใจฉันหรอกเธอหายดีก็ดีด้วย
ขอบใจจ้ะ เออ ว่าแต่แกเตรียมเอกสารประชุมหรือยังอ่ะ
เอ้ยฉันลืมสนิทเลยอะรอฉันแป๊บนึงนะ
รีบเลยนะแกจะประชุมแล้วเนี่ย
โอเคโอเคไปไปไป